เอ้ยสักกำบอโอ้ ลงค่าสัตว์เน่าหนึ่ง ผมเล่นท่าไม่ถนัดไงวันนี้ผมเล่นยากจัด เพราะว่าจอคอมไม่มีต้องต่อโปรเจคเตอร์แล้วสายมันสั้นเล่นลำบากเลย ย่ออะไรอ่ะเอ้ย ได้ดิ เฮ้ยเดินไม่ติดได้ไงวะโอ้โหฟาดไม่ติดเฉย เอ้ย เอ้ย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  โดนโดน ล่วงไปดิทูแท็บ เนื้อใจโลว่าใจโลดิฮัลโหล โหเสร็จแล้วน่ะ3 คนน่ะ เนี่ยกว่าจะแขวนน่ะ 30% น่ะ นับไปเลย 30% ทำเป็นไม่เห็นก่อน เอ้ยไปไหนแล้ววะ อ๋อเขาวิ่งฉีกไปบ้านเล็กแล้ว นี่ไงจะมาส่วนกระทรงกระแส นี่ไงจะมาส่วนกระทรงกระแส จะมาส่วนกระทรงกระแส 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 ฮะมีลูกเองเปล่า ว่าไง เฮ้ยจะมายกยงยึกยักนะคนเรา โดน สวยจบเกมไป เดี๋ยวโน้ตใจโลกไอ้ก้างมันเอาเรื่องว่ะ เกมไวไปปะ <laughs> ฮัลโหล เปียกูแต้มลบอีกแล้วดิ เกิน เปิดโปรครับเปิดโปรบิงล็อกตัว กับฟาดล็อกเป้าครับสนใจโปรติดต่อเพจก้างเกมเมอร์ครับ ทักเพจเลยทักเพจ ทิตี้ไม่พึงพอใจเออแต่กูพึงพอใจอ่ะมันจะทำไมวะไอทิตี้ ถ้ากูพึงพอใจอ่ะ อ้าวไม่ลบไม่บวก